โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับการแลกเชลเช่นเคยนะครับกับ อาทิตย์นี้นะก็แลกเชลสะสม cash นะครับไปที่150 บาทนะครับก็วันนี้อยู่กับ ID ของน้องเพชรนะครับน้องเพชรอยู่กับเราด้วยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมานั่งมาร่วมลุ้นกันเลยนะครับว่าจะเปิดได้ ตำนานสักตัวหรือเปล่านะฮะ
<laughs>
คือ ID ของผมเนี่ยแม่ง เปิดแล้วไงแล้วอัดไม่ติดไอ้ แล้วมาเปิด ID ของคนอื่นนะ ก็รับมาเลยครับผม รอบนี้ก็มีของที่น่าสนใจนะครับก็เป็น ไข่เสียงเฟสไข่วะ ช่างแม่งมันฮะไม่เกี่ยวกับเราฮะ
เป็นผมนี่แหละฮะ
เป็นนักเตะ LP นะครับ top 50 ลุ้นตำนานแล้วก็ World Best นะครับ2ใบนะ แล้วก็ EC top 50 นะครับบวก2ถึงบวก5เช่นเคยนะ เราเปิด การ์ดเงินก่อนเอาเลือกเอาชัยนะ 50M แล้วเราเปิด 50M ปุ๊บแล้วพอเราเปิดการ์ดเราจะได้อีก
เอาใช้
50M นี้ไง
มันต้องได้ 1000M เนี่ยฮะ
5,000M ไปเลยนะฮะกูร้องไห้แน่นอนอ่ะนะ แล้วก็มาครับมาที่การ์ดนะฮะ เปิดนี้เปิดทิ้งของฟรีฮะ
ฟรี
ไปเปิดทิ้งโอ้1 ล้านเลยแน่ แล้วก็ 60,000เนี่ย โอเคครับมาถึงของจริงเลยนะ ก็เป็น EC top 50 best ดิ best 50บวก2ถึงบวก5นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว น้องเพชรฮะพร้อมไหมฮะ
กดเลยฮะ
1 2 3
แล้วก็ไปเลยฮะแล้วแต่คุณเลยฮะ
ไปเลยฮะ
Surprise, motherfucker.
โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นนะฮะเดี๋ยวไปลุ้นเอานะฮะ เราจะไม่พูดตรงนี้นะครับเพราะน้องเพชรอยู่นะ
พูดไปเลยครับพูดไปเลยครับอยากรู้ฮะ
ก็10 กว่าล้านเท่านั้นเองครับ
ได้เหมือนกันนะฮะต้องห่วง
เหมือนผมเป๊ะเลยฮะ ครับใบต่อไปเลยครับผมเรามาลุ้นใบนี้กันดีกว่าฮะ อาจจะได้ยายาตูเล่นะครับหรือไม่ก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับไม่แน่ไม่แน่นะ LP ไปเลยฮะ
LP อย่าไปหวัง
พร้อมแล้ว
LP ฮะได้รีเจน
กดครับ ใบแรกครับผม20 ล้านครับลีดองกุ๊กฮะ
ที่ต้องพกฮะ
ใบต่อไปครับผมใบสุดท้ายละ
เกาหลีมาแต่ไกลฮะ ไปนี้เป็นรีเจนนะฮะ
รีเจนอย่างแน่นอนครับผมพร้อมแล้วฮะ
โอเฟสฮะ
ใจนิ่งๆครับผม1 2 3กดครับ โอเคฮะรู้เรื่องครับผม
โอเคฮะรู้เรื่องฮะ
ครับก็น้องเพชรก็ไปตรวจสอบ ID เอานะฮะคืน ID ให้น้องเพชรแล้วครับผม วันนี้ก็
คืนแล้วเหรอฮะ
ฮะอะไรนะ
คืนแล้วไงคืนแล้ว
คืนเลยฮะ ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมจนจบเหมือนเดิมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบายฮะ
เสียดาย